มีหลายสิ่งในชีวิตที่เราควรรู้ จนนำมาซึ่งคำถามในใจว่า บางคนอาจจะยึดติดอยู่กับการคิดลบมากจนเกินไป ความจริงที่เรารู้สึกไม่พอใจมักจะถูกตีค่าเป็นด้านลบ ส่วนความจริงที่เราพอใจก็จะถูกตีค่าเป็นด้านบวก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะคิดด้านบวกหรือว่าด้านลบ ก็ล้วนเกิดจากความคิดผสมกับอารมณ์ความรู้สึกของเราทั้งสิ้น ต่อมาก็คือการคิด เพื่อให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า เพราะการเคลื่อนที่มันคือสัญลักษณ์ของการดำรงชีวิตอยู่ เราไม่จำเป็นที่ต้องให้ราคากับความรู้สึกด้านบวก หรือด้านลบสักเท่าไหร่ แต่ควรที่จะเข้าใจว่าความสุขที่เข้ามาในชีวิตจะอยู่กับเราชั่วคราว และมันก็จะแวะเวียนมาทักทายกับเราเป็นระยะระยะตลอดชีวิตของเรา ความทุกข์มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไข เพื่อรักษาการเคลื่อนที่และความเร็วในการมุ่งไปสู่ผลลัพธ์ เราต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้า เราจะต้องกล้าทำลายกำแพง กำแพงที่เรามองไม่เห็น ซึ่งมันก็เกิดอยู่ภายในตัวเรานี่แหละ คือการที่คิดว่าตัวเราเนี่ยโง่ คิดว่าตัวเราไม่สามารถทำได้ ไม่สามารถเป็นไปได้ คุณภาพของการกระทำจะเป็นเครื่องการันตีคุณภาพของชีวิตเรา ปัจจุบันความสามารถในการกระจายคุณค่า เพื่อที่จะไปให้ถึงมือของผู้ใช้ประโยชน์มีมากขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ส่วนหนึ่งก็มาจากความสามารถในการแข่งขันระหว่างผู้สร้างคุณค่ารายใหญ่ และรายย่อยถูกลดช่องว่างลง และทักษะในการกระจายคุณค่าที่เข้ามาก็ช่วยส่งเสริมการลดช่องว่างดังกล่าว และก็สามารถนำประโยชน์ไปสู่ผู้คนได้อย่างทั่วถึง วิธีเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือการลงมือทำไปพร้อมๆ กับการเรียนรู้ ความเบื่อมันคือแรงผลักดันให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์ เมื่อไม่อยากอยู่กินกับความซ้ำซากจำเจ พยายามที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะมาทดแทนอะไรเดิมๆ ความรู้ในเชิงลึกอย่างเดียวมันไม่เพียงพอในการสร้างสรรค์ แต่มันจำเป็นที่จะต้องอาศัยความรู้ที่กว้างขึ้น เพื่อที่จะเข้ามาผสมผสาน เพื่อที่จะได้ออกมาเป็นสิ่งใหม่ๆ การคิดนอกกรอบเนี่ยไม่ต่างจากการทำอาหารนะ เราจำเป็นที่ต้องเสาะหาวัตถุดิบ หรือความรู้ที่หลากหลาย และแน่นอนว่าถ้ามีแต่ความหลากหลายขนาดนี้ แทนที่จะมัวคิดแต่จะออกนอกกรอบทำไมไม่ลองขยายกรอบให้ใหญ่ขึ้นดูบ้าง จงเชื่อมั่นแล้วมันจะนำเราไปสู่การลงมือทำ ทุกคนมีความฝัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะลงมือทำ คนที่เชื่อมั่นอย่างสุดจิตสุดใจ เท่านั้น ที่จะออกตัวก่อน โลกมันจะหมุนตามเรา เมื่อก้าวตามความเชื่อ มักจะมีแรงเสียดทานทำให้ช้าลงเสมอ แต่ถ้าเราไม่หยุดจนผ่านแรงเสียดทานนั้นมาได้ เราจะกำหนดความเร็วได้เอง เมื่อนั้นแหละ โลกก็ยังต้องหมุนตามเรา ความเชื่อมั่นในตัวเองมันสามารถฝึกกันได้เหมือนกับทักษะด้านอื่น ๆ ในชีวิต เราสามารถที่จะพัฒนาทักษะความเชื่อมั่นจะเป็นการเรียนรู้การฝึกฝน การเตรียมตัวให้เหนือมากกว่ามาตรฐานเดิม ความภาคภูมิใจจากผลสำเร็จของงานหรือว่าการแข่งขันที่มันโหดหิน มันจะเพิ่มพลังความเชื่อมั่นได้ดี น้ำเสียงท่าทาง สีหน้าแววตา เป็นผู้ให้และก็รับอย่างไม่เอาเปรียบ บันทึกความสำเร็จเอาไว้เองพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่เราพูดแล้วเนี่ย มีคนฟังจำนวนมาก นั่นก็แสดงว่า เราเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป การยอมรับจากคนจำนวนมาก มักจะสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองได้มากเหมือนกัน ธรรมชาติของมนุษย์ สร้างมนุษย์ให้เป็นสัตว์สังคม เพราะมนุษย์ไม่ควรที่จะอยู่ตัวคนเดียว เมื่อมนุษย์อยู่ร่วมกันจึงสามารถแชร์จุดแข็งและจุดอ่อนของแต่ละคนได้ ส่งเสริมซึ่งกันและกันทำให้เกิดการสร้างสรรค์ขึ้น สายสัมพันธ์ของมนุษย์จะถูกเชื่อมโยงต่อกันด้วยผลประโยชน์บางอย่างร่วมกัน และสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นนี่แหละ จะนำไปสู่ระบบเส้นสาย ถ้าความสัมพันธ์นั้นดีพอ มันจึงไม่แปลกที่เราทุกคนจะมีระบบเส้นสายของตัวเอง ไม่ว่าเราจะเรียกมันว่าอะไรก็ตาม จะต้องบริหารเวลาด้วยการแยกแยะความสำคัญของเรื่องต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ผ่านการคัดกรองและก็เรียงลำดับความสำคัญ การคัดกรองสิ่งที่เราสนใจในชีวิตมีมากกว่าความจำเป็นเสมอ ทำสิ่งที่จำเป็นจะต้องสิ่งจำเป็นจะต้องทำก่อน เก็บสิ่งที่อยากทำเอาไว้ทีหลังถ้ามันไม่ได้จำเป็นนะ เราจะต้องทำสิ่งเล็กน้อยที่ยิ่งใหญ่ มองให้ลึกไปถึงคุณภาพและความจำเป็น ซึ่งมันก็เป็นความสำคัญต่อชีวิตของเราอย่างแท้จริง